ก็มีลูกค้าหลายคนสงสัย และสอบถามเข้ามาใน inbox เยอะมาก ว่าทำไมการขนส่งสินค้าที่มีความยาวตั้งแต่ 6 เมตร โดยใช้รถกระบะรับจ้าง เพื่อที่จะขนเหล็ก ขนไม้ไผ่ ขนท่อ PE หรือสินค้าที่มีความยาวตั้งแต่ 6 เมตร ค่าขนส่งทำไมมันสูงกว่าค่าขนส่งสินค้าทั่วไป สิ่งของที่มีความยาวตั้งแต่ 6 เมตร โดยใช้รถกระบะคอกรับจ้าง มีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ถ้าคนขับไม่มีความชำนาญและประสบการณ์ในการขนส่ง โดยเฉพาะพื้นที่ทางเข้าออกมีซอยแคบ ที่มีรถมอเตอร์ไซค์พลุกพล่าน หรือคนเดินถนนมากมาย และที่สำคัญ เวลาเราขับรถไปเจอด่านที่ไหน เจ้าหน้าที่ก็มักจะออกใบสั่งให้ ทางเราจึงมีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ทำให้ค่าขนส่งสินค้าที่มีความยาว จึงมีราคาแพงกว่าสินค้าปกติทั่วไป หากมีพี่ๆน้าๆท่านไหน อยากสอบถามหรือขอคำแนะนำ รวมไปถึงมีสินค้าอยู่แล้ว แต่อยากจะส่งให้กับลูกค้า หรือย้ายไซต์งานก่อสร้าง สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ 093-665-1464 ห.จ.ก.คฑาเพชร 46 ขนส่งพร้อมให้บริการ